อยากสร้าง personal branding ใช่ไหมคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าการสร้าง personal branding อะค่ะ มันก็คือการที่เราขายตัวเองถูกปะขายความเป็นตัวเองทำให้คนจดจำเราได้ทำให้คนเชื่อถือในตัวเราค่ะ ไม่ใช่สินค้าของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อคุณรู้ว่าจริงๆแล้วค่ะ สินค้าที่คุณจะต้องขายให้กับผู้อื่นค่ะ มันไม่ใช่ของที่คุณขาย แต่มันคือตัวคุณค่ะ ดังนั้นวันนี้ถ้าหากคุณอยากจะขายดี ถ้าหากคุณอยากให้ personal brand ของคุณน่ะ มันเข้มแข็งมันขายได้ค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำเลย นั่นก็คือการเพิ่มคุณค่าหรือว่าเพิ่ม value ให้กับตัวเองค่ะ วันนี้คุณทำสิ่งนี้หรือยัง คุณทำให้ตัวคุณมีคุณค่ามากขึ้นหรือยัง เพราะการมีคุณค่ามันก็คือการสามารถที่จะนำเอาสิ่งที่เรามีอะค่ะ ไปให้คนอื่นได้ วันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะออกมาให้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  โดยที่คุณค่ะไม่ได้เติมอะไรเข้าไปในตัวเองเลย คุณไม่ได้อัปเกรดตัวเอง คุณไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองเลย สิ่งที่คุณจะสามารถเอาออกมาให้คนอื่น ถ่ายทอดให้คนอื่นค่ะ มันจะมีมากได้ยังไง มันจะสามารถช่วยคนได้จริง ๆ หรือช่วยคนได้มากได้ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การเริ่มต้นที่ตัวเรา มันคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่เริ่มแล้วก็ต้องอัปเกรดมันขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ มันก็เหมือนบริษัท ถ้าหากคุณอยากก้าวหน้า คุณจะต้องทำให้บริษัทของคุณเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มองตัวเองค่ะเป็นบริษัท มองตัวเองทำธุรกิจ มองตัวเองเป็นสินค้าที่จะต้องเพิ่มมูลค่าถ้าหากคุณอยากจะเพิ่มราคาค่ะ และถ้าใครเก็ตกับสิ่งที่จอยพูดให้ฟังนะคะ ลองพิมพ์มาบอกจอยหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ